สุขสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้ก็ เก็บภาพด้านเทิงเลยพี่น้องเด้อด้านบนพี่น้องนี่ ได้ปูให้แล้วพี่น้องนี่ ปูให้แล้วครับผมนี่ปีปู ผัดกำมะหยี่ให้นางงามพี่น้อง นางงามเทพีพี่น้องเดี๋ยวมานั่งพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดให้แล้วพี่น้องนี่ นางงามมานั่งทั้งนี้ครับ ฝากเบอร์ฝากยังเขียนไว้ให้เนี่ยให้คนปูเนี่ยพี่น้อง ว่าคนปูได้คิดต่อนะครับผม ท้ายรอบข้างพี่น้อง รอบข้างๆพี่น้องมุมสูงเลยพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องครับผม ให้ได้เบื้องในแย่งพี่น้อง ด้านข้างครับผมนี่ ด้านข้างรถครับผม แต่บนเทพีพี่น้อง วันนี้นะอวดเพื่อนที่ขึ้นไปวัดจัวพี่น้อง ครับผมเก็บภาพด้านข้างๆพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ครับผม ด้านข้างก็ด้านบนเด้อพี่น้องเด้อ ด้านเทิงพี่น้องนี่ ขากำมะหยี่ก็ได้ปูอะไรพี่น้อง ปูให้เทพีนางงามปลาไหลเลยพี่น้อง เทพีนางงามปลาไหลมานั่งแล้วก็ทิ้งเบอร์ทิ้งยังไว้ในเด้อ ทิ้งเบอร์โทรเบอร์ยังไว้เนี่ยครับเพื่อให้ได้สร้างไร่สร้าง นี่ได้คิดต่อนะพี่น้อง ครับผมภาพด้านเทิงพี่น้อง เก็บภาพด้านบนพี่น้องเออมาฝากพี่ฝากน้องคือเขาครับผมนี่ ตำบลเทศบาลตำบลจุมพลบุรีเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ ครับผม ภาพมุมสูงพี่น้อง ภาพมุมสูงครับผม